สารดูสิพี่นุ้ย ลูกผู้หญิงเวลาทุกข์ก็ร้องไห้มันไม่มีอาวุธอื่นจะต่อสู้ นี่สังเกตว่าน้องสาวคนนี้คงจะมีปัญหาอย่างมากร้องให้จนตาบวมหมดแล้ว ชื่ออะไรอะน้อง ชื่อเอื้องไพรค่ะ เอื้องไพร ค่ะโอ้เอื้องไพรแหม่เอ้ยจ้าปุตโตน้องเอ้อน้องเอื้องไพร อืมปีมองอยู่ตั้งนานแม่เอ้ยนึกว่าเนยแหละจึงน้องออกจากห้องอาหารมันจะเบิดเอ้ยอันนี้น้อง อะไรเลยค่ะน้องเอื้องไพรเออน้องจำได้ไหมคืนนั้นเดี๋ยวปีไปหนังนั้นเออที่น้องยินเบี้ยให้ปีนั้น เบิดเลย คุณเลือกเอานี่อ่ะ ก็มันที่รู้จักไม่รู้เอื้องไพรไหน ไม่รู้ก็เจอเอื้องเอื้องคุณเนี่ยก็ต้องเป็นคนแถวเนื้ออย่างเนี้ย เออขอโทษนะครับพี่มีชื่อว่าวาสนา ค่ะ พี่วาสนาจะไปไหนเนี่ย เออตอนนี้ผมเดินทางผมมีเรื่องสองอย่างที่ปฏิบัติ เรื่องที่หนึ่งคือติดตามผู้ร้ายมันไปแย่งชิงเหรียญเออเธอคงไม่เข้าใจหรอกครับแต่มันเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตผม เลยค่ะ เรื่องที่สอง เรื่องที่สองผมได้ทราบข่าวว่าที่นครเขลางครับ พระธิดาขององค์ราชาน่ะเกิดมีการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาเขาบอกถ้าใครมียาจะไปรักษา เขายินดีที่จะตอบแทนแต่ผมไม่ได้คิดถึงสิ่งนั้นแต่ผมคิดถึงว่าชีวิตของลูก ผมก็มีลูกครับลูกผมไม่ได้รับการศึกษา ลูกเขาป่วยก็ก็มีความกังวลลูกผมก็ป่วยแต่ป่วยในทางปัญญาป่วยในทางวิชาความรู้ น้องสาวถ้าไม่รังเกียจ มีอะไรใจผมช่วยเหลือช่วยบอกหน่อยดิครับ ฉันมีความทุกข์ฉันป่วยเหมือนกันนะคะ ป่วยเพื่อน้อง หรือดูมาไม่ปกติกับหาย เนี่ยมันเตี๋ยวท่ามเรื่องเรื่อง เอ๊ะเจ๋งมึงให้กูได้แรงมั้งไอ้เจ๋งตั้งใจร้ายก้าวในร้านนั้นหนังกินข้าวบอกกูแรงเบแต่ว่ามึงสั่งเพลละที่สั่งมันผ่อนตังเดี๋ยวมีในเปล่า ที่เรากินข้าวแกงจานที่ว่าบาทแต่นี่เอาต้มยำก็มั่งเอาเกาเหลาก็มั่งเอาหมูผัดก็มั่งแต่ก็เสียโคจองนู่นนี่อืม โคจองเสียเป็นไงนี่มันสูบยากี่จองกี่จองกระติ่งแดงใจไรนี่เม่นลูกโกแต่ได้สูบไม่พอใจตุ้งได้ตุ้งเนี่ย ค่อยเดี๋ยวมึงเอ็นไม่อ่านออกเฉย ใจตุ้งแล้วจากมวนเดียวใจตุ้งมวนเดียวใจตุ้งมดตึงโกจองกันเก่งใจเลยเจอให้เป็นม้อนแล้ว ไม่รู้จะได้ก็เจอลูกตัดให้กว่าทูบปากปริ้นตึงหูวัน ลูกตัดมันเพื่อบุรีนอกและจ้าหนังกว่าแกมแดงแปรบแล้ว กูโตกแล้ววันอย่างงานชุดจีน ได้ก็มาให้จ้ามวนมืดมืดขาบก็กูชุดแต่นวดหยัดแม่ถูปลอมันปังปังปัง ลูกตัดเพนอย่าจูบจำไว้ปันมวนแดงออกนวดจ้านางกว่านั้นตูบด ออกควันนะ ออกควันมันเพื่อแปดจีมัดเลยกูปังปังปังเลยอย่างเลือน่วงกูแย่งกันในบงมากูจุดปังเป่งตูจ้องน่วยปังเป่งตัวก็มาดันครูตัวกังออกเดือนลาวกูกัน เลยได้เนี่ยกูจำอุบาทนี่ผลดาดูแค่ไหน จบแล้วยัง พูดเรื่องไร้สาระพูดได้จริงๆอ่ะแต่เดี๋ยวน้องน้องน้องป่วยเป็นไม่สบายยังไงเธอไม่สบายเองหรือพ่อแม่หรือญาติยังไง คืออย่างนี้ค่ะ ฉันเองเนี่ยนะชื่อเอื้องไพรพ่อฉันชื่อสัจธรรมอาศัยอยู่บนภูเขาเนี้ย ไอยาที่คุณจะสืบหาน่ะ ฉันรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนโอ้รู้เลยค่ะ นั้นคุณเอื้องไพรครับการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เป็นสิ่งสำคัญ คุณก็เจ็บป่วยคนเจ็บป่วยนี่ต้องการความช่วยเหลือ คุณบอกผมหน่อยได้ไหมว่ายานั้นอยู่ที่ไหนแต่ผมไม่มีอะไรตอบแทนหรอกนะครับผมจนแต่สิ่งที่คุณได้รับจากผมอย่างจริงใจคือความขอบคุณครับ เออคุณวาสนาครับผม แต่ฉันจะบอกเจ้าของยาให้คุณสัญญาสาบานได้ไหมล่ะ ผมยินดีที่จะสัญญาสาบานครับถ้าสิ่งนั้นมันไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดธรรมะ เพียงแต่ว่าคุณสัญญาว่าอย่าบอกว่าฉันเป็นคนแนะนำว่ายานั้นอยู่ที่ใคร ได้ไหมโอ้แค่นี้ได้ครับ ผมขอสัญญาว่าผมจะไม่พูดว่าคุณเอื้องไพรบอกว่ายานั้นอยู่ที่ไหน คนต่อไปชื่ออะไรจ๊ะชื่อหนูนุยครับหนูนุยมาจากไหนเนี่ยบ้านนาล้อมครับ คุณยากจนด้วยหรือเปล่าไม่จนนะครับผมพอนี้มีปลาอยู่ไร่บ่ออ๋อเป็นเท่าแก่บ่อปลาครับมีอยู่ยี่สิบบ่อครับ ร่ำรวยดีจ้าครับ อันกาได้แล้ววิทย์ช่องบ่อขาดทุนแปรเป นี่วิทย์แปรเพื่อแล้วปลากัดกูนี่อ๋อแล้ว กูไปนั่งในห้องอาหารจริงคือนั้นกูนึกอีตาย การนั่งห้องอาหารเวอร์นี้ก็ต้องมีวิทยุมือตื้อก็ต้องมีโทรศัพท์มือตื้อกันนี้นั่งกันแต่ละโต๊ะแต่ละโต๊ะมันโบเจ้าเซิร์ฟมันถ้าไก่ไม้มือตื้อมันน่าบริการมันไปนั่งในมือตื้อดู ตั้งกลางโต๊ะกูไปเป็นก็ยกมือตื้อก็มืดมืดนี่ห้องอาหาร ฮัลโหลที่ไหนเนี่ยอ๋อเหรอ ป๋องอยู่หรือเปล่าป๋องน้อยก่อนป๋องหน้าว่าเด็กดูที่บอกกุ้งกันนี่เอาอาหารให้ทุกบ่อนะแล้วก็เปิดออกให้ทุกบ่อนะอย่าให้ออกซิเจนเสียนะ อีกสามวันจะวิทย์บ่อแล้วจะเหลือเด็กเสิร์ฟกาจึงนังป๋าเลี้ยงกุ้งเลยเออป๋ามีอยู่ห้าสิบบ่อ วิทย์คราวที่แล้วก็กำไรสิบแปดล้านป๋าจะทานอะไรบ้างกันนี่เร่เบี้ยดินนายปอนนายใช่แล้วบ่อโตนู่ขึ้นแล้วเหรอเป็นไงลูกปาล์มกำไรดีไหม เจ็ดร้อยไร่มันเก็บลูกหรือยังอ่ะเก็บแล้วครับเออดีเอาไปส่งบริษัทเสร็จเรียบร้อยนะที่โรงงานน่ะกิโลเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ หกบาททั้งหมดได้กิโลอ่ะ แปดแสนโล ได้สี่ล้านเท่านั้นเองเหรอ แปดพันไร่นู้นยังไม่นับครับโอ้ป้าทานอะไรให้อันเจ้าแก่ต้นปาล์มแค่แล้วโตกลางกูโตนู้นแล้วตากแวโลละเจ็ดสิบแล้วจะไม่ตากแห้งขายพรุ่งนี้ขายเมื่อไหร่เขาแลกเงินหมดนี่มือเตือน แล้วตัวเจ้าเธอมันปากแว้งหนังกับกูมันไม่เคยเอาแล้วกันนะจ๊ะ หนังกลางกูป้าไม่ไม่ไม่โทรศัพท์ไปบ้างเลยป้าใจมึงใจกูแค่แล้วกูลวงมือตื้อออกมาคันของกูกันกูกอดกอดเดี๋ยวกูพูด มือตื้อน้อยอันมุกยากูไง มือมือใจละเห็นไหวเลยนี่กูกอดกอดกอดมุกยาก่อนนี้ ทุกบ่อให้กินอาหารนะ บอบลาบอบลาอ๋อมามีหมอมาคอยเล่นตัวปากแว่งเงิน นี่มันแกจัดมามีหมอมา เออ เอาอาหารให้เรียบร้อยนะ ไอ้ตัวดีอยู่ริมขวานใหญ่เห็นจกอีกนะซอยอย่างก๊อบกันเลยประกาศอ่อนแล้ว แต่อาหารไม่พอไปตักที่ในครูหลังบ้านนะ ไอ้ร้อยลูกน้ำมันเนี่ยน้องน้ำนี่แหละกูกอดกอดมือตื้อจึงกูกอดเอาปากลงไปแจ็คเล่นโป่งลงหลังบอล อ้าวป๋าได้ตกกว่าออตานหล่นแล้วกูใช้ตานกว่าแจ็คลบกันแล้วอย่าเส้นลุ่นเม็ด ชาดูบาดนะยังมือตื้อนี่มึงจำมาจากข้าวห้องอาหารแต่ก็เรื่องตัวละจับมือตื้อแล้วมึงเรื่องมุกยาวแต่เกลือก็ได้นี่มือมือจะเคยเห็นนี่ มันกูตัวจับกับเกลือกินมาแล้วเนี่ยก๋วยเตี๋ยวกินเม็ดจะบ้าไงวะ ร่ำรวยเลยค่ะพี่นุ้ยครับร่ำรวยครับมีเยที่บอแต่ว่าวังนี้ไม่ไกลได้ออกกับบอทำไมอ่ะไม่หนูญาตินายจับอ่อนแล้ว นั่นคุณสาบานแน่นะ ผมสาบานแล้วครับลุงนุ้ย ครับสาบานตนว่าท่านไปพูดว่าน้องเอื้องไพรเป็นคนพูดก็ไอ้ป้อมจีไม้ใจโอ่งค่ะลุงเท่งอ่ะใหญ่ลุงบอสด้วยนั้น ลุงแก่แล้วแต่ความจริงนั้นมันเชื่อกันไม่ได้เพราะไม่เป็นโลเป็นน้ำหนักแต่ลุงไม่พูดถ้าลุงพูดก็ค่อยมีอันเป็นไปค่ะ แล้วยานั้นอยู่ที่ใครน้อง อยู่ที่พ่อฉันเองชื่อสัจธรรมนั่นแหละอยู่บนยอดภูเขาเนี่ย ทำไมเธอไม่ เธอไม่ดีนะ เธอเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีทำไมอ่ะคนเราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อพ่อแม่ ฉันขอประณามเธอละ โธ่เอ้ยฉันยอมรับว่าฉันเป็นคนไม่ดี คุณคิดแต่จิตใจของคุณน่ะ พ่อน่ะพยายามกักขังไม่ให้ฉันออกมาลงมาสู่สังคมภายนอกฉันอยากจะมีคนรักบ้างนะสิ วัยฉันจะยี่สิบอยู่แล้วยังไม่มีแฟนน่ะ อันนั้นก็ตู้เหมือนกันเลยครับคือคนเรามองทางมุมกันพ่อแม่นี่ชอบกักขังลูก ขณะลูกนี่อยากหาสังคมภายนอก เราอย่าไปยุ่งในครอบครัวเขาตั้ง แต่อย่าทิ้งพ่อเถอะนะค่ะ ฉันมีแฟนแล้วฉันกลับไปอยู่กับพ่อนั่นแหละ หาคนดีๆเนี่ยเป็นคนรักนะเดี๋ยวนี้ผู้ชายมีหลายประเภทขอบคุณมากค่ะคุณวาสนาคุณรีบไปนะเดี๋ยวจะไม่เจอพ่อลาก่อนขอบใจมาก ว่างๆไอ้ล่ะนึนะคนบอกก็เป็นเต่าแก่ปลาก็ยังเต่าแก่บ่อก็ยังอีตกเต่าแก่บ่อปลากัดน้อง แม่มขี้ไหวหน้าเรือนกูแล้วหลัง น้องเรื่องไพร่ครับค่ะ น้อง มีความสามารถในการนับแบงค์ห้าร้อยไหมน้อง ที่ไหนครับพี่มีแบงค์ห้าร้อยน้องเออเราเราทักซี่ชอบปุ๋ย ไม่เป็นใบพันไม่ไม่ยังได้สักแปดสิบลังที่บ้านร่ำรวยมากดีครับครับแต่ทำไมไม่ซื้อสีมาใส่เกลื่อนข้างดีได้ด้วยยังไงอย่าที่ยายเหงาเหรอกูกัน งอตดสอบดูอยากจะรู้ ว่าคนเหล่านี้ดีหรือไม่ ลาจอมใจละมุงขึ้นยอดกีสี อยากจะได้ยาวิเศษ เพื่อจะสร้างในทางดีอย่างใบสีมาประสบพบจรา ออกกันนั้นพบจราณที่เดิม ยะตาสัจธรรมคนเดิม หวัดดีครับ หวัดดีลูกหนังและหนัง หวัดดีตาเอออาหวัดดีลูก มาธุระอะไรกันล่ะนี่ เดี๋ยวผมจะบอกความประสงค์ให้ทราบครับคุณตาเออดีลุย ตอนนี้พอได้มาพบ เราวัสนาหรือนางลงเคารพ ต่อกับผู้จารา มาได้มาพบนังเคารพ เราก็ปูจารา เราตามลานยาว่านู่นนี่มาตุราไร เราตาอยู่จนตึงยอดดอย มีใครประสบพบหน้าใครประสงค์ใดในบอกกล่าว อ๋อไม่ลองเล่าขึ้นในควัง อืม แม่ตัวเองตึงยอดเข้ายอดดอยตุลาไรอะลูกเขาไม่ให้แรงครับ มึงอย่าเล่าทำชื่อไรนี่ผมชื่อวาสนาครับวาสนา คนกลางนะลูก นู่นนุ้ยครับ ผมเทงเถอะโอ้มาด้วยกันนะลูก ไม่ครับมาอย่างเดียวกัน ตุลาไรอะลูกวาสนาคืออย่างนี้ครับตาความจริงแล้วผมเองนั้นมาจากบ้านนาล่ม ผมเป็นลูกบุญธรรมของแม่เสาเป็นสามีของน้องจบาไพรและก็เป็นพ่อของลูกเด่น ปัจจุบันนี้ผมมีลูกคนที่สองอีกก็ยังไม่รู้ครับผมจากบ้านมาหลายเดือน ติดตามหาคนร้ายครับมันแย่งชิงเหรียญของผมโอ้ แล้วตาไม่รู้ว่ารู้ว่าเคยแย่งชิงเหรียญของเธอผมไม่ได้มาประสงค์เรื่องนั้นครับตา ผมรู้ว่าตาอยู่บนยอดเขายอดดอยอย่างนี้จะไปรู้เหตุการณ์ของโลกภายนอกคงไม่ได้อืมดีลูกเตะข้าวใจ แล้วมึงมาตุลาได้ เออคือผมทราบข่าวว่าที่พระมหานครเขลางครับพระธิดาขององค์ราชาได้มีการประชวร ผู้ใดใครเอายาไปรักษาได้หายเขาจะให้รางวัลครับ ผมค่อนข้างจะยากจนนะตา ก็ไม่ได้คิดหวังอะไรมากแต่ ทราบข่าวว่าตามียาวิเศษครับถ้าตาต้องการใจเพื่อนมนุษย์ ปลอดภัยจากความเจ็บไข้ได้ป่วย ผมยินดีจะนำยานั้นนะครับแล้วจะได้รับ ผลบุญผลกุศลร่วมกันครับขอให้ตามอบยาให้กับผม ไปช่วยเหลือองค์หญิงได้ไหมครับ โอ้อีเหมายาวิเศษอะไรตา ผมไม่มีเงินทองจะซื้อหรอกนะครับ ไอ้ยานี่กะกูไม่กล้าอยู่พอดีอะลูกเออก็ดีแล้วแล้วเราก็ไม่เจอแกก็ไม่กล้า <laughs> มันพอดีกันนั่นเองใช่ไหม มันกูไปเห็นก๋วยเตี๋ยวแล้วกูไม่ตังก็ก็ไม่ทำตกลงก็ไม่ได้กินเมื่อกัน แล้วก็ทำใส่กับมึงไม่สั่ง ไม่อย่างที่สั่งแหละกูไม่กิน แต่สั่งใส่สั่งไม่กินไม่สั่งมันหล่อล่ะ ไอ้ร้อยหมู เอาเลยลูกกันนี่พอสั่งหมูพอมึงอย่าชวนแรงนะลูกกูเกลือนนะ ไม่รู้คุยอะไรพี่นุ้ยน้องแรงร้านเนี่ยเรานุกกันเนี่ยเรานี่ ไม่พูดเหนื่อยต้องร้องในใจกู ไอ้ยานี่ตาไม่ใกล้ลูกแต่ว่านั่นแหละกุยตามึงตะกำตัวกูไม่เคยบอกเคย มึงรู้เพื่อรู้ว่าตาท่านจะทำมียานี่หนุ่ย มึงบอกคนที่แนะนำมาตา ถ้ากูรู้ชื่อคนที่แนะนำไม่มาเอายาแล้วกูให้ทันที กูอยากรู้ว่าใครบอกมึง โอ้แต่อย่างนั้นคงไม่ได้หรอกครับตา ไม่ได้เพื่อ คือคนที่แนะนำผมน่ะ ผมได้สัญญาสาบานกับเธอว่าผมจะไม่บอกเด็ดขาด ว่าใครเป็นคนบอกว่ายาอยู่ที่นี่ ผมผมผมไม่รบกวนตาแล้วครับถ้าอย่างนั้นคือคืนเสมอกันนะครับตาก็ไม่ต้องมอบยาให้ผมและผมก็จะไม่ไม่ไม่บอกหรอกครับว่าใครแนะนำยาให้ผมนะ ผมจะผิดสัญญาไม่ได้ครับผมพูดไปแล้วผมต้องถือธรรมะ ผมถือว่าสิ่งนั้นสำคัญ มึงต้องบอก เพราะมึงรู้ความลับ เอาตา ทำไมตาเอาอาวุธมาล่ะ มึงเหลือก็อย่างหนึ่ง มึงเหลือก็อย่างหนึ่งไอ้วัดนะ ถ้ามึงอยากได้ยานี้กูจะให้ทันทีเพียงแต่มึงบอกว่าเคยแนะนำแล้วก็เราพูดไม่ได้ตาเออเพราะเราตื้อสัจจะ เราบอกว่าแล้วว่าเราไม่บอกไม่บอกแล้วเราก็ไม่เอาแล้วว่ายากันนี้ ข้าพวกสู้รู้ ตอนนี้มึงไม่บอกแต่มึงมาปล้นกูตอนไหนก็ได้ เออเพราะมึงรู้แล้วถ้ามึงไม่พูดไม่บอกว่าเคยเป็นผู้แนะนำกูควันด้วยตายโอ้ยแม่ กลองนักหน้ากูดำใจไปไปนี่ปอบหรือที่นู่นก็ได้ตีบกันนะ ปอบตานี่ก็ได้ควันกัน เราจ้ามมันตานั้นเดินก้าเดียวเดียวเราตุ่มไปให้เดินแปรตายแล้ว จับใจกี่คน มึงบอกมาว่าใครแนะนำยาถ้าไม่ปนนั้นกูไม่เกรงใจกูจะเชี่ยงหัวสู้ทันที แต่ถ้าบอกว่าใครแนะนำกูให้ยาทันทีเหลือเอาไว้เอาควันได้เอายา ผมเสียซ่าแล้วนี่กัน นี่มึงระวังควันกับยามึงเหลือกหน่อยหน่อยมึงเต้าได้กูเอาดาวประชุกดูอ๋อแล้ว ผมครับผมสาบานกับเขาแล้วผมไม่พูดกับตา และผมไม่สู้ตาด้วยครับผมไม่สู้หรอกครับผมถือว่า ผมมานี้เพื่อสร้างความดีครับ ถ้าตาจะเห็นว่าชีวิตผมมันควรตายด้วยเรื่องแค่นี้เอาสิครับ ฆ่าผมเลย แต่ผมบอกตาคำเดียวว่าตาฆ่าผมเท่ากับฆ่าคนอีกสี่คนครับตาห้าคนครับแม่ผมจน เมียผมขาดสามีลูกผมสองคนกำพร้าฆ่าผมสิตา ผมไม่สู้หรอกพวกเราไม่ต้องสู้ แล้ววิ่งไม่ต้องวิ่งวิ่งแล้วก็ยังมีความชั่วติดตัวอยู่ ผลการกระทำมนุษย์เราจะหนีไปไหนมันก็อยู่ตรงนั้นมันเงาตามตัวดีถึงมึงอีนอนข้อความเมตตามึงอย่านึกว่าคุยต้องซ่านนอนกับกูควัน กูจ้องใจอยู่นี่จริง กูมานึกโซ่ไม่เหมือนเล่นไปนายยิกกันแล้วกูเล่นแล่ก่อนตึงผลไม่ผลนะกูเล่นแล่ก่อน พวกสู้ไอ้สู้หรือไอ้ว่าคือถ้าใครยอมนอนลง อย่าสู้นะครับถ้าใครรักผมไม่วาสนา นอนให้ตาแกฆ่าได้เลย ห้องครัวก็หมาย โยต่ำตายายแล้วไอ้แช่ก็ตายหมดแล้ว นกเก้าก็ตายแล้วก้อยก็ตายแล้ว ก็ นอนลงไม่หนุ่ย หายนี่แต่อยากก้าวดังพระนาดังตีคุกกี้ลาตาปยอกควันคุกกี้ตีมันอ่ะ เจอนี่ครับตา ตาฆ่าผมเลย ผมจะไม่สู้ตาเด็ดขาด ดีมากกูอยากเห็นคนพันนี้ กูดูว่ามึงอีใจจิตวิทยาอีนอนตำเป็นว่าแพ้แต่มึงอย่าลืมถึงปลือปลือกับกูควันกูฆ่าตั้งเพมึงบอกมาคุยตามคำเดียวนี่ บอกไม่บอกไอ้หวานนะว่าใครเป็นคนแนะนำพูดไม่พูด ใครแนะนำเอายาพูดไม่พูดไม่พูดครับ บอกมา เราแรงไม่ได้ว่ายิ่งไม่ต้องพูด กูอันปะนั้นจูบกันใจโยบานมวดขึ้นก่อน แต่ว่าพูดไม่พูดกูไม่บอกหรอกกันใจกูบอกหรอกปืนเตือนพอตกจับก็เหมือนเงี้ยได้ไปจากจริงนะ พอตกจับปืนเตือนเขาย่อกันอย่างบ้านนี่มึงจะลาดว่าครูบาทเลยนำนายจะพอแล้ว ไม่พูดนะไม่พูดครับ นายเทงอะพูดไม่พูด ผมมาพูดมันบอกว่าตึงพูดไปกันมันตาถากับทำให้น้องวัฒนาเสียหาย มาด้วยกันไปด้วยกันไอ้หนุ่ยพูดไม่พูด เราไปตุลากันลั่งเขาดักเดียวที่ไม่ให้ไปอ่ะ กูวิญญาณออกจากร่างเร็วหนูปะ มันมันตันตายตีไปพลางแล้วเบานุ่มแคบออกเกินไป โยบโลกกันวิญญาณกูกว่าป้ายมตัวหอก ตายแล้วกู ไปแล้ววิญญาณออกจากร่างแล้ว